นี่ค่ะ คนไต่อยู่เบิดเช้าจ้ะพี่น้อง คือบ่เอานะคะ เห็ดไคดอกสวยๆ เห็ดไคดอกสวยๆ เลยจ้าพี่น้อง ยายม้วนบ่ได้มาทางเห็ดไคหลายมื้อเลยจ้ะพี่น้องนะคะ คู่มื้อก็ไปแต่ทางพุ้นนี่ อุ้ย สวยงามมากๆ เลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย สองดอกนะคะ สองดอกสวยๆ จ้ะพี่น้อง เคลื่อนที่ดอกหนึ่งจ้า มื้อเช้านี้คนมาหลาย ฮ้องเกลเกลทั้งนี้นะคะ นี่จ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย ดอกสวยงามมากๆ เลย นี่แหละจะไปปิ้งตำแจ่วใส่แมงดามื้อแลงพี่น้องจ้า ไปต่อกันค่ะ บ่ได้เห็ดปวกเอาเห็ดไคนะคะ พี่น้องจ้า ได้ยินเสียงยุงบ่ ฟังเสียงยุง ยายม้วนพ้อเห็ดเผิ้งขาลาย นี่ค่ะ นี่ดอกหนึ่ง พุ้นดอกหนึ่งพี่น้อง อุ้ย มักมักมัก ชอบเลย เห็ดผึ้งตัวนี้ยายม้วนชอบ นี่ค่ะ ได้แล้ว ของมัก ของมัก แกงละแคนนะคะพี่น้อง นี่ลักษณะเขา นี่ดอกนะคะ พี่น้องจ๋า กำลังพอดี มีหมู่มันบ่ ยายม้วนคือมักแท้ เดี๋ยวตามลุ้นหาหมู่มันก่อนจ้ะพี่น้อง เจออีกแล้ว เจออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย นี่ โอ้ย ขาเป็นขาเลยนะคะพี่น้องจ๋า ขาเป็นขา เล็บก็จะดำแน่ ลุยแต่เช้าพุ้นจ้ะพี่น้อง ยังทันได้ล้างนะคะ โอ้ย นี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ไอเสียงคนฟันไม้ เสียงคนฟันไม้ นี่ค่ะ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว โอ้ย มันจะไปเมืองสารภาพแล้วตัวนี้ พี่น้องจ๋า คนบ่เห็น มีไข่ดอกงามๆ ยายม้วนหักทิ้งเบิดเลย ดอกน้อยๆ สองดอก โอ้ย ยุงหันหูพี่น้อง ยุงหันหู เสียงยุงเนี่ยพี่น้อง โอ้ย เนี่ย ยุงก็เยอะ สี่ดอก ห้าดอก นี่ก่อเกิดตัวนี้ พี่น้อง ก่อเกิด เดี๋ยว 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 มันจะเคลียร์ เคลียร์ก่อน มีรุ่นอีกดอกแล้ว มีที่ไหน มีอีกบ่พี่น้อง ดอกเป็นดอก เป็นดอก เป็นขา หาหมู่ หาหมู่ เจออีกแล้วพี่น้อง เหยียบบ่กลับมานะนี่เนาะ เมื่อเช้ามาแล้ว มันบ่เห็น สงสัยเขามืดเขาค่ำ อีกดอก อีกดอก ทางนี้ ดอกเป็นดอก ขาเป็นขา ขาเป็นขา โอ้ย ยุงกัดขาโป่เบิดแล้วพี่น้อง โอ้ย โอเค โอ้ย เบิ่ง เบิ่งสิให้เบิ่งดอกเห็ด เก็บเห็ดดอกเดียว เห็ดกอ เห็ดกอขาว พี่น้อง มีรุ่น มีรุ่น โอ้ย เห็ดปวกดอกเดียว คือบ่ได้หลายดอกเลย ฮอดมื้ออื่นเพิ่นก็สิเฒ่าติแล้วพี่น้องนี่ ฮอดมื้ออื่นเพิ่นก็จะเฒ่า ได้ ถ้าอ่อมแลง อ่อมแลงจ้ะพี่น้อง มาตอนเช้าหลงแต่ป่า มาตอนกลางวัน แดดมันส่องฮู้ทิศฮู้ทาง ตัวนี้ มื้อเช้านี่สิพอดี ตอนนี้ก็ไปชราภาพแล้ว จักมีดจักกะตาพี่น้อง จักสิสาวเอาตัวใดแน่ โอ้ย กล้องกะสั่นอยู่วืดๆ อยู่ พี่น้องได้ยินเสียงยุงบ่ แก้มปูเบิดแล้ว โอ้ย กัดมือ มือกะโป แก้มปูเบิดแล้ว ยุงกลางเว็นนี่ โอ้ย ฮ้ายค่ะ โอ้ย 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 เห็ดกะบ่สู้บ่ทานคนพี่น้อง เสียงคนฮ้องแซวๆ ทางใน ยายม้วนก็จะขอตัวแล้วนะคะ เพื่อนๆ จ้า สำหรับคลิปนี้ รอบแลงก็ได้ประมาณนี้จ้ะพี่น้องนะคะ ยายม้วนก็จะพอส่ำนี้จ้า เมื่อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปเพียงส่ำนี้นะคะ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆ จ๋า กดติดตามจ้า กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องยายม้วนคนเดิม โอ้ย มีแต่เห็ดแต่เบื่อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า